นักการเมืองชุดนี้ไม่เหมือนนักการเมืองชุดอื่นๆ คือหนึ่งไม่ละอายต่อบาปสองไม่กลัวความผิดสามเชื่อมั่นในฤทธิเดชของตัวเองว่าอยู่เหนืออำนาจกฎหมายอยู่เหนือความยุติธรรมอยู่เหนือศาลทั้งหมดไม่สนใจใยดีฉีกคำพิพากษาทิ้งก็ยังได้นึกดูที่ว่านับตั้งแต่ตั้งประเทศไทยมานี่นะครับมียุคไหนที่มันไล่เลวร้ายถึงขนาดนี้ไม่เคยมีนะครับแต่ไอ้คนนักไสยศาสตร์พวกนี้มันสร้างเวรสร้างกรรมไว้กับชาติบ้านเมืองมากนะครับทำจนบ้านเมืองกฎหมายไม่มีราคาขึ้นอยู่กับการตัดสินใจนอกจากจะเขียนบทกฎหมายให้เป็นเล่นถ้อยร้อยคำเป็นศรีธนญชัยสร้างปัญหาบ้านเมืองแล้วนะครับยังไปแอบทำมาหากินเป็นที่ปรึกษาให้ผู้ที่จะใช้เป็นเครื่องมืออันนี้นะครับร่ำรวยกันตามๆกันนะครับ
อืม อืม
แต่เงินไม่ได้ใช้หรอกในสุดตายไม่ได้ใช้เงิน
ถ้าอย่างนั้นท่านไพศาลวิเคราะห์ยังไงที่ดูจากคุณสมบัติแล้วเอาละสมมุติว่าเกิดการเล่นไสยศาสตร์ทางกฎหมายกันขึ้นมาจริงๆรอดตรงนี้ได้แต่มันก็จะไม่รอดในส่วนอื่นที่ท่านไพศาลได้ชี้ให้เห็นมาแล้วเนี่ยแต่เขายังคงดึงดันเดินหน้าลุยไฟมาเพราะอะไรคะ
เราได้เห็นชัดเลยว่านักการเมืองชุดนี้ไม่เหมือนนักการเมืองชุดอื่นๆ คือหนึ่งไม่ละอายต่อบาป
อ่า
เออ
สองไม่กลัวความผิด
เออ
สามเชื่อมั่นในฤทธิเดชของตัวเองว่าอยู่เหนืออำนาจกฎหมายอยู่เหนือความยุติธรรมอยู่เหนือศาลทั้งหมด เพราะฉะนั้นศาลซึ่งทำการในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ไม่สนใจใยดีฉีกคำพิพากษาทิ้งก็ยังได้นี่คือนักการเมืองปัจจุบันนี้นึกดูที่ว่านับตั้งแต่ตั้งประเทศไทยมานี่นะครับมียุคไหนที่มันไล่เลวร้ายถึงขนาดนี้ไม่เคยมีนะครับ
วง ไม่เคยมีครับ
จอมพลสฤษดิ์ที่เรียกว่าท่านเป็นจอมเผด็จการแล้วท่านยังเคารพกฎหมายนะครับ
ใช่
อุตส่าห์ไปเชิญพระยาธกาลีนิพนธ์ขุนนางตรงฉินทางกฎหมายซึ่งเป็นหลักกฎหมายของแผ่นดินมาเป็นที่ปรึกษากระทรวงยุติธรรม
เออ เออ
บอกว่าผมกับท่านเจ้าคุณนี่ไม่ชอบกันไม่ถูกกันเจ้าคุณก็เกลียดผมผมก็เกลียดเจ้าคุณนี่แหละแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยบ้านเมืองจำเป็นต้องพึ่งคนที่เป็นหลักของความยุติธรรม
อ้าวทำไมครับ <laughs> อืม
ผมจึงต้องมากราบการมาพบท่านมาเรียนเชิญท่านไปเป็นดำรงรัฐมนตรียุติธรรมและผมจะให้ความเคารพเชื่อถือในการตัดสินใจและในการทำงานของท่านผมจะไม่เข้าก่ายแทรกแซงอะไรที่ท่านเห็นว่าควรทำผมจะเห็นสนับสนุนอะไรที่ท่านเห็นไม่ควรทำผมจะไม่ยอมฝ่าฝืนเด็ดขาด
อืม
จึงเป็นเหตุให้พระยาธกาลีนิพนธ์นะครับ ยอม มาเป็นรัฐมนตรียุติธรรมและมากอบกู้บ้านเมืองกอบกู้ที่ดินอันเป็นที่ตั้งปราสาทพระวิหารไว้ได้นะครับและบ้านหลักบ้านหลักเมืองเนี่ยถ้าอะไรที่ไปแตะต้องศาลหรือกระบวนการยุติธรรมพระยาธกาลีนิพนธ์ไม่ยอมเด็ดขาด
อืม
จอมพลสฤษดิ์ก็เชื่อฟังนะครับนี่คือเห็นว่าเนี่ย ขุนนางตรงฉินแต่ก่อนก็เป็นแบบอย่างของชีวิตอย่างไรแต่ไอ้คนนักไสยศาสตร์พวกนี้มันสร้างเวรสร้างกรรมไว้กับชาติบ้านเมืองมากนะครับ
อืม
ทำจนบ้านเมืองกฎหมายไม่มีราคาขึ้นอยู่กับการตัดสินใจ นอกจากจะเขียนบทกฎหมายให้เป็นเล่นถ้อยร้อยคำเป็นศรีธนญชัยสร้างปัญหาบ้านเมืองแล้วนะครับยังไปแอบทำมาหากินเป็นที่ปรึกษาให้กับ ผู้ที่จะใช้เป็นเครื่องมืออันนี้นะครับร่ำรวยกันตามๆกันนะครับแต่เงินไม่ได้ใช้หรอกในสุดตายไม่ได้
อืม
อืม
ใช้เงิน
อืม
น่าจะเป็นอย่างท่านไพศาลว่าตาย
นี่คนไม่มีความสัตย์เนี่ยนะครับจะเป็นคนดีมีสักคนไหม
อืม
พระพุทธเจ้าถึงสอนนะคนที่คนที่กล่าวความเท็จเนี่ยจะเป็นคนดีนั้นไม่มีไม่มีที่เป็นคนดี
นี่ท่านบรรณวิทย์พูดอยู่เสมอๆเลยคำนี้
ใช่ครับพระพุทธเจ้าบอกไว้เลยว่าผู้ที่โกหก ไม่ทำชั่วอย่างอื่น ไม่มี
ไม่มี